การช่วยเหลือจากฟ้าสวรรค์จะมาช่วยเหลือในจุดที่เรายังไม่มีแรงที่จะทำได้แต่วันนี้ชัยชนะเป็นของเราเพราะพระเยซูทรงสถิตอยู่กับเราและชัยชนะของพระองค์นั้นก็อยู่กับเรา ให้เราชูมือสู่ฟ้าสวรรค์และเราบอกพระเจ้าว่าเจิมลูกเถิดพระองค์เจ้าข้าขอใช้ลูกเถิดให้หัวใจของพระเจ้าความปรารถนาของพระองค์หลั่งรินลงมาในชีวิตของลูก ขอวัตถุประสงค์ของชีวิตนั้นสำเร็จ เมื่อพระเจ้าทรงต้องประสงค์สิ่งใดในชีวิตของลูกสิ่งนั้นจะสำเร็จวันคืนในโลกนี้ลมหายใจของลูกนั้น อาจจะมีจำกัดแต่พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของลูกจะให้120 ปีของลูกในโลกใบนี้นั้นเกิดผลมากเราจะอยู่เพื่อให้พระเจ้าทรงใช้เราจะอยู่อย่างคนที่แข็งแรงจนวินาทีสุดท้ายเราจะไม่ประสบอุบัติเหตุใดๆเราจะไม่ยากจนเราไม่ขอรับคำสาปแช่งที่ไม่ชอบธรรมใดๆพระเจ้าแต่ความยำเกรงพระเจ้าจะนำมาซึ่งสติปัญญาและการปกป้องจากฟ้าสวรรค์และข้าพระองค์ทั้งหลายได้ถูกชโลมไว้ด้วยโลหิตประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าครอบครัวเราจะรอดทั้งครอบครัวเราจะเป็นเกลือและแสงสว่างเราจะมีกำลังมากพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าผู้ที่เสริมกำลังเราไม่ใช่เงินไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่สิ่งของในโลกนี้แต่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่พระองค์นั้นไม่เคยพ่ายแพ้พระองค์เสริมกำลังเราและคริสตจักรของพระเจ้าจึงมีชัยชนะจากวันนี้และตลอดไปเป็นนิรันดร์กาลเราจะอยู่ร่วมกับพระองค์เราจะไม่ให้พระองค์นั้นอยู่ไกลเราอีกต่อไปพระองค์เจ้าค่ะเราจะลิ้มลองรสชาติการนมัสการที่ดื่มด่ำ พี่น้องให้เราบอกพระเจ้าว่าเราปรารถนา สัมพันธภาพแห่งรักที่ลึกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม ข้าพเจ้าเห็น ไม่มีแผลใด แม้อยู่ลึก แม้เป็นแผล ที่มาจากบรรพบุรุษ แม้เป็นแผลที่ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นทำร้ายหัวใจทำลายชีวิตของเรา แต่บัดนี้พระวิญญาณของพระเจ้านั้นทรงทอดพระเนตรและทรงเห็น และทรงประกาศเข้าไปในชีวิตของท่านว่า ไม่ว่าแบบแผลนั้นในดวงใจนั้นจะร้าวลึกเพียงใดจงหายในนามพระเยซู และแผลที่มารซาตานโรคภัยไข้เจ็บพยายามจะมาใส่ไว้ในชีวิตของผู้เชื่อจงจบสิ้นไปจากวันนี้เป็นต้นไป เราจะหายจากทุกโรคภัยไข้เจ็บเราจะหายจากการยากจนทุกอย่างพระเจ้าเรารับสิ่งนี้ไว้ด้วยความเชื่อคริสตจักรของพระเจ้าจะเข้มแข็งเอเมน